I can swear, I can
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้กับฟิล์มV-GARD กับรถ BMW X1 คันสวยคันนี้นะครับสำหรับฟิล์มเซรามิก V-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 นะครับและนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา แล้วนี่คือหลังจากทำการติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูกันนะครับนี่คือ3บานหน้า 60% นะครับ 3บานหลัง 80% บานหน้า 60% นี้ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 98% เลยนะครับ3บานหน้า 60 3บานหลัง 80 นะครับเป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มที่ตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ที่สำคัญเป็นฟิล์มที่ ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับเป็น super nano ceramic นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูโดยรวมภายในกันนะครับว่าจะมืดนอกสว่างในตัดแสง blue light cut ได้ดีขนาดไหนนี่ก็จะ1 ทุ่มแล้วนะครับ เราเข้าไปดูภายในกันแล้วจะรู้ว่า มืดนอกสว่างในเป็นอย่างนี้เองนี่คือ3บานหน้า 60% นะครับ3บานหน้า 60% ปกป้อง UV ได้ 100% ตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับและนี่คือ3บานหลัง 80% นะครับ3บานหลัง 80% เป็นฟิล์มที่ ตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับและที่สำคัญนะครับประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงนะครับภายในรถนะครับก็จะเย็นเร็วแอร์ก็จะไม่ตัดบ่อย คอมเพรสเซอร์ก็ยืดอายุการใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์มที่ตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับสำหรับฟิล์ม V-GARD กับ BMW X1 คันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อเช้านะครับเป็น BMW Series 3นะครับที่ได้ลงไปให้เพื่อนๆและท่านลูกค้าได้รับชมกันนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับอยากติดฟิล์มดีๆอยากหาความรู้ดีๆก็ทักมาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับมีเบอร์โทรศัพท์และมี ID นะครับทักมาพูดคุยสอบถามหรือจะใส่หน้าจอ Android นะฮะเราก็มีให้เพื่อนๆนะครับเป็นแน่จอ Android ตรงรุ่นนำเข้านะครับสำหรับพวกรถยุโรปนะครับนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของแบบฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับเมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะมาจอดตากแดดตรงนี้เพื่อทำการเก็บฟิล์มนะครับ แล้วก็ ไปล้างรถลงครีมฟื้นฟูให้ที่ร้านคาแคร์ A+ นะครับนี่นะฮะดูภาพนิ่งนะครับ บานหน้า 60 นะครับฝั่งบานหน้านะครับนี่นะฮะมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาฝั่งนี้นะครับบานหน้า 60 3บานหลัง 80 นะครับเป็นไงครับ นี่นะฮะ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano 3 มาหน้า 60 3 มาหลัง 80 นะครับ เราจะมา ทำแบบรีวิวอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับ อย่าลืมนะครับในช่อง TikTok นะครับ ฝากกด repost ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่มี PM 2.5 เยอะนะครับ ฝากเพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย วันนี้ต้องบอกเลยครับว่า สวัสดีครับ